เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความคืบหน้ามาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ยังคงรอคอยเงินตัดอ้อยสดอย่างใจจดใจจ่อนะคะ มีความคืบหน้าจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลสหเรืองนะคะ โดยได้อัปเดตประกาศเรื่องแจ้งชาวไร่อ้อยเตรียมเอกสารรับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด นะคะ โดยเป็นประกาศจากบริษัทสหเรืองจำกัดนะคะ เรื่องแจ้งชาวไร่อ้อยเตรียมส่งเอกสารรับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสด ประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ส่งเอกสารได้ที่หัวหน้าโควต้าและฝ่ายส่งเสริมชาวไร่ในพื้นที่ ภายในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเที่ยง เงินอ้อยสด หกสิบเก้า บาทต่อตันนะคะ โดยเอกสารที่ต้องนำมา หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน หนึ่ง แผ่น สอง สำเนาบัตรสอนหนึ่งแผ่น จะต้องมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ สาม สำเนาสมุดบัญชีธนาคารธกสหนึ่งแผ่น หมายเหตุนะคะ โปรดตรวจสอบวันหมดอายุของเอกสารทุกแผ่น ส่งเอกสารกับหัวหน้าโควต้า หรือนักเกษตร หากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ สี่ สอง ฝ่ายส่งเสริมวัตถุดิบนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างการจัดเตรียมเอกสารประกอบ เงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสด หกสิบเก้า บาทต่อตันอ้อยนะคะ โดยบัตรประชาชนจะต้องมีสำเนาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เอกสารชาวไร่อ้อยที่ใช้ประกอบการรับเงิน ถ่ายเอกสารให้อยู่ใน หนึ่ง แผ่นเท่านั้น และตัวเลขชัดเจน หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนไม่หมดอายุ สอง บัตรประจำตัวชาวไร่อ้อย สอนบัตรขาวไม่หมดอายุ สาม หน้าสมุดบัญชีออมทรัพย์ของธกสเท่านั้นนะคะ โดยสามารถส่งกับหัวหน้าโควต้าหรือนักเกษตรนะคะ ส่วน ส่วนโรงงานน้ำตาลอื่นๆนะคะ หากมีความคืบหน้าหรือมีการอัปเดตแจ้งอัปเดตข่าวสารต่างๆ แอดก็จะนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปเป็นระยะนะคะ อัปเดตวันนี้ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด